วันนี้โมก็จะมาทำเมนูง่ายๆ ผัดกะเพราหมู นึกอยากกินกะเพราหมูเผ็ดๆแซ่บๆค่ะทุกคน ราดกับข้าวสวยร้อนๆโปะด้วยไข่ดาวเข้ากันสุดๆ ก่อนอื่นโมก็จะมาผัดพริกกระเทียมที่ตำไว้นะคะ โมก็จะใส่พริกแห้งเข้าไปด้วยนะคะทุกคนเพื่อความเผ็ดร้อน พอพริกกระเทียมหอมแล้วนะคะ ก็ตามด้วยหมูเลย ก็จะใส่น้ำด้วยนิดนึงนะคะขลุกขลิก พอผัดเข้ากันดีแล้วเราก็จะมาปรุงเลยค่ะ ก็จะใส่ผงปรุงรสนิดหน่อย ตามด้วยซอสหอยนางรม เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำ ตามด้วยน้ำตาล ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยค่ะ เพิ่มความหอม แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ นึกอะไรไม่ออกก็กะเพรานะคะ เมนูคลาสสิก พอเข้าเครื่องกันดีแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้า ไม่รู้ฉุนไปกี่ห้องนะคะทุกคน เพราะว่าห้องครัวโมจะอยู่หน้าห้องเลย เสร็จแล้วผัดกะเพราน้ำขลุกขลิก รสชาติเผ็ดร้อนน่ากินไหมคะทุกคน